โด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  โดโดโด
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
กีตาร์ที่ฝากไว้ได้ยังคะ
ครับ <laughs> นี่ฮะอืมนี่ทำให้อย่างดีเลยนะฮะเดี๋ยวไปลองดูก่อนนะครับไปลองดูก่อนครับ
พ่อ
ฮะ
ไปมหาลัยก่อนนะ
นั่นน่ะปอนลูกสาวผมเอง เมื่อก่อนนะเป็นสาวซ่าหน้าดูใครจีบก็ไม่สน แต่พอมีแฟนเท่านั้นแหละโอ้โหเทิดทูนความรักสุดฤทธิ์แต่บังเอิญแฟนมันเนี่ยดันไปชนะไอ้เดอะสเตาอะไรเนี่ยมันเลยทำให้ไม่มีเวลามาสนใจไปโน่นไปนี่ตลอดเวลาเลย เฮ้ย
พ่อ
อืม
คิดอะไรอ่ะดังมาถึงนี่วันนี้วันเกิดหนูนะ
เหมือนแม่มันเลย
นี่มันสองปีแล้วนะอย่างนี้ทุกที
ว่าจะบอกหลายหนแล้ว
มันจะเกินไปแล้ว
แค่นี้ก่อนนะครับเพราะต้องไปขึ้นเครื่องแล้วครับผม เดี๋ยวซื้อของมาฝากนะ จุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยแฟนเป็นอะไรอ่ะทำไมยังเขียนแบบเนี้ยมันตายแล้ว พี่แบงค์ตายแล้วแก
อ๋อพี่แบงค์ตายแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ลาบ้า
อ๋อเสียตอนนี้วะเนี่ย
โสดแล้วเรา
ฝันนั้นมีแต่ก็เหมือนไม่มีวันหนึ่งในรอบปีโชคดีถึงได้เจอ สถานะฉันตอนเนี้ยเนเรอยังวันเวอวันเวอโสดแต่ไม่สนิทไง ก็พี่แกเล่นละลายหายตัวเพื่อนก็อำจนน่ากลัวอาจตายแล้วก็ได้ จะเอาไงก็ไม่มาเอาไงณจุดนี้เลยขอบายปล่อยไว้ก็เสียของประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกันจ้องจะจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีช่องชั่วโมงนี้บัดนาวนี่แหละคือเวลาทองไม่ต้องดุมดมมองมองโอกาสทองแบบใสๆจีบได้แฟนฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ
เมาน้ำตานี่หว่า
จีบได้แฟนไม่มีแล้วไม่ต้องไปแคร์แล้วจีบกันตามสบายหมดรักกันมันก็ยังไม่เชิงอาจจะยังร่าเริงหาทางกลับไม่ได้ ตอนนี้ฉันเหมือนแท็กซี่เปิดไฟว่างไม่มีคู่ใจให้รีบมาจับจองประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกันจ้องจะจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีช่องชั่วโมงนี้บัดนาวนี่แหละคือเวลาทองไม่ต้องดุมดมมองมองโอกาสทองแบบใสๆจีบได้แฟนฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ จีบได แฟนไม่มีแล้วไม่ต้องไปแคร์แล้วจีบกันตามสบายจีบได้แฟนฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ จีบได้แฟนไม่มีแล้วไม่ต้องไปแคร์แล้วจีบกันตามสบาย
ครั้งนี้ดูแปลกๆไปนะลูกเป็นไรหรือเปล่าแล้วแฟนเราไปไหน
ตายแล้วพ่อ
ใช่
ผู้หญิงอย่างเราเมื่อไม่มีแฟนก็ควรให้โอกาสตัวเองบ้าง
ประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกันจ้องจะจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีช่องชั่วโมงนี้บัดนาวนี่แหละคือเวลาทองไม่ต้องดุมดมมองมองโอกาสทองแบบใสๆจีบได้แฟนฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ จีบได้แฟนไม่มีแล้วไม่ต้องไปแคร์แล้วจีบกันตามสบายจีบได้แฟนฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ จีบได้แฟนไม่มีแล้วไม่ต้องไปแคร์แล้วจีบกันตามสบาย
เออมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เธอเห็นอย่างที่ฉันเห็นไหมอ่ะ
เงินแทรกๆเลยอ่ะ
ดีกันนะตัวเองโอ้โหไม่งอนนะไม่งอนนะ
เอา ปรับความเข้าใจกันนะ <laughs>
พ่อ
แฟนไม่มีแต่ก็เหมือนไม่มี
เอาหน่าดีกันนะครับนะ ไม่งอนแล้วนะเขาขอโทษ
วันไม่มีรอบปีโชคดีถึงได้เจอ
ดีกันนะ ดีกันนะ
สถานะฉันตอนเนี้ยนะเหรอ
โอเคดีกันนะครับ
ยังวันเวอวันเวอโสดแต่ไม่สนิทไง ก็พี่แกเล่นละลายหายตัวเพื่อนก็อำจนน่ากลัวอาจตายแล้วก็ได้
โห เจ็บ ไม่เอาทำงี้ไม่เอา โอ้ขอโทษเขาขอโทษเขาขอโทษ
จะเอาไงก็ไม่มาเอาไงณจุดนี้เลยขอบายปล่อยไว้ก็เสียของประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกันจ้องจะจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีช่องชั่วโมงนี้บัดนาวนี่แหละคือเวลาทองไม่ต้องดุมดมมองมองโอกาสทองแบบใสๆจีบได้แฟนฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ